ชานเกมเมอร์ นี่ต้องกระโดดไปปุ๊บต้องให้เวลามันเซ็ตตัวนิดนึง
เจ๊เจ๊
ให้เวลามันเซ็ตตัวนิดนึงดีเฮ้ยเพื่อนจะรีบไปไหนเดี๋ยวก็ตายหรอกนั่นไงพูดปุ๊บตายปั๊บพูดปั๊บปั๊บตายปุ๊บปุ๊บ
อืม
<laughs> จะรีบไปไหนกันเลย
นายเกย์
สวัสดีครับสวัสดีครับเราอยู่แมปอะไรฮะวันนี้ฮะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเป็นไข่กับไก่เอ้ยไม่ใช่ไข่กับคน
ไข่กับ คนถือถาดไข่
ใช่ คนถือทาสไข่
คุณคือถาดไข่ไม่ใช่ถาดไข่มาเอาใจช่วยเราสองคนนะฮะว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนนะฮะไปกันเลยไหมฮะไปเลยเย้เย้เย้
ว้า ว้า เออ
เอาเลยดีกว่าเอาเลยดีกว่าไหม
อะไรใครจะเป็นไข่ใครจะเป็น
มันจะเป็นไข่เป็นไข่แล้วต้องทำอะไรบ้างไข่
เอ้าก็แค่อยู่เฉยๆก็พอ
อยู่เฉยๆก็พอก็ง่ายดิอ๋อไหนไหนเฮ้ยเอ้ยง่ายอ่ะ
ยกขยับเอา
เดี๋ยวเอาไข่แตก
ไข่แตก
อ๋อ
เห็นไหม
เจ๊ง่ายอ่ะอ๋อถ้าเขย่าแล้วไข่จะแตกระวังไข่แตกนะฮะมาเลยฮะมาเลยฮะ
ไข่มันแตก
<laughs> ระวังไข่แตกน่าสนใจฮะไปเลยฮะ
ไข่ แตก
โอเค
เอา
เอายังไม่ทันอะไร
ไข่แตกซะแล้ว
ไข่แตกแล้วอ๋อมานะเดี๋ยวพ่อชายเป็นคนบ้างฟันมีไปไข่เป็นมีไปไข่เป็นมีไปไข่มาไปไข่พ่อชายเป็นคนนะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอเคเป็นไข่เป็นไข่ เอ๊ะเราเป็นไข่น้อย
ดูฝีมือการเดินถือไข่ประคองไข่ขั้นเทพของเรา
อย่าทำให้ฉันตกน้ำก็พอ
ไม่แน่นอนฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเป็นไข่เป็นไข่ทำอะไรไม่ได้จริงด้วยเว้ย
ไม่พาไปเจ็บตัวแน่นอน อุ้ยง่ายเฮ้ยง่ายอ่ะดูดิเห็นป่ะแค่เดินแค่เนี้ยเฮ้ยโดดได้ด้วยเหรอเฮ้ยง่ายอ่ะ
เออ เออ เออได้ อย่าทำให้ฉันตก
อุ้ยโอ้โหโหแล้วลงไงอ่ะก็คือลงเฉยๆอ่ะ
ลงเลยลงเลย
มันจะไม่แตกเหรอเฮ้ย
ไปดูสิว้า
เฮ้ยโอ้โห
ว
มันจะมีร่องตรงนี้ด้วยเหรอเฮ้ยเอา
ว้า
ติด
ไข่แตก
อ๋อมันติดอย่างงี้รู้กติกาแล้วเอ้ยมาขออีกทีขอเป็นคนขอเป็นคนขอเป็นคนขอเป็นผู้ชายเองผู้ชายเองมา
โอเค โอ้ ไข่แตกเลยอ่ะตะเกีย
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วไม่ยากไม่ยากโอเค
โอ้ขนาดนี้ยังบอกว่าไม่ยาก
ไม่ยากเขาโตเชื่อใจการถือเชื่อใจการถือไข่เชื่อใจการถือไข่ของพ่อชายได้เลยฮะไปเลย
เป็นไข่ไข่มีหน้า เป็นคนขายไข่
นี่ดูดูนี่ดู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 นี่
โอ้ ย
นี่เฮ้ย
เอ้
อ๋อมันติดได้ต้องระวังโอเคต้อง
ยทำอะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ๋อมันติดมุม
เอ้ยเอ้ยอย่าพาเราตกหน้าผานะ
นี่ เราไม่พาตุก
เอ้
เราไม่พาตกแน่นอนเราไม่พาตกแน่สบายเฮ้ยอันนี้ไปไงอ่ะไปไง
ย เอ้ ย อุ๊ยเอาคนมีลง
อ๋อถาดใส่ไข่เหรอ
เอาคนมีลงเออ
อ๋อลงตรงนี้ก่อนโอเค
เอ
เอาอ๋อรอเหรอแล้วพระจันทร์ก็ต้องไปรับนู่นเหรอ
นี่พันมีขยับได้แล้ว
เฮ้ยอ๋อถ้าอย่างนี้ขยับได้จะไม่แตกโอเคต้องรอกระเช้ารอกระเช้า
ปิ้ว นี่ออกได้ไหม
รอกระเช้ารอกระเช้าโอเคกระเช้าขนไข่
มาเร็วมาเร็ว
ไปเลยฮะกระเช้าขนไข่เอาเพื่อนตายไปแล้ว
กระเช้าไข่ เฮ้ยไปไม่ได้เอา
ก็กิ้งไปดิฮะก็กิ้งไปดิฮะเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตาย
ก็กิ้งไม่ได้
รอจังหวะให้เหลี่ยมมันได้อะนะ
เกมมันเหลี่ยม
เกมมันเหลี่ยมอันนี้มันมนนะรอกระเช้าอะพ่อชายไปรอได้ไหมจะไปรอได้ไหม
เอา รอ
พ่อชายไปรอนู้นเลยนะ
ไปเลยไปเลย
ไปรอนู้นนะ เอา
อ่า
ไ
ไข่แตก
ไม่แล้วพ่อชายกระโดดขึ้นยังไงก่อน
เอา
อ้าวแล้วขึ้นบันไดไงอ่ะแล้วต้อง
เดี๋ยวหมีลองเป็นคนบ้าง
เราเป็นคนพอดีเป็นไข่เราเดิน
อยากรู้อ่ะ
เอาเราอ๋อเราถือถาดอยู่ก็คือจะปีนไม่ได้ต้องเอาถาดวางก่อนเอาไปนะ
โอ้เดินไม่ได้
ค่อยๆเดินนะค่อยเดินนะ
ดู
ดีมาดีอะมาดีอะอย่าทำไข่เราแตกนะอย่าให้ไข่เราแตกนะ
เออ
ดีมาดีฮะนี่
ฮึบบ่ ฮึบบ่
เฮ้ยฝีมือเฮ้ยอย่าเขย่าเราแรงอย่าเขย่าเราแรงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอ๋อใช้ถาดไอ้นี่ได้ด้วยใช้ถาดเกาะได้ด้วยเจ๋งว่ะอย่าโยกเราแรงอย่าโยกเราแรง
โอ้ โอ้ my god
นายอย่าพาเราไปเจ้า
โอ้
เหมือนจะกระเจาะหน่อยนึง
เกือบ
เฮ้ย
ว้า
ไข่แตก
เออ
อุ้ยอย่าพาเราไปเจ็บตัวเดี๋ยวฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะมีตุ่มด้วยเหรอโอเค
วิสูงจริง
อาจจะยังไม่มีตังค์ตอนนี้เรายังไม่มีตังค์อ่ะมีเหรออ๋อซื้อถาด
วิมีนี่ให้เรา ดูก่อนมีให้เราซื้อไข่ด้วย
ซื้อไข่ซื้อถาดด้วยอ่ะ
มาดูกัน
แค่ไอ้นี่ป่ะอันไหนฟรีวะ
อันนี้ล็อกอะโอ้ my god
มาเดี๋ยวพ่อชานพาไปเดี๋ยวพ่อชานโอ
อุ้ยมีน้ำยาด้วย
เคชานพาไปมา
น้ำยาสูใส่สกัด
สูตรใส่สกัดมาพ่อชานเป็นคนนี่แหละสบายไม่ต้องกลัว
จะทำไข่แล้วแตกนะ
จะไม่ทำไข่เธอแตกหรอกได้ดูไป
อย่าแตก
แบบทีเดียวแบบทีเดียวพับเลยดูนะ
โอ้ my god
นี่เป็นไงเป็นไง
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
นี่นี่เป็นไง
โอ้ยเสียวเสียวเสียว
นี่ไง ไงกระโดดแบบ
เสียวจริงๆ
ไหลลื่นเฮ้ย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 กระโดดเขาเรียกว่ากระโดดแบบไหลลื่นนะกระโดดแบบระวังนะฮะโอเค
เสียว เสียวจริงๆ มันเสียวจริงๆ
นี่อ๋อเราเก็บถาดได้เราถึงจะ
เอามีไข่ เอาไข่อีกตัวหนึ่งแตกเอา
เอาไข่แตกเอาไข่แตกไข่แตก
เดี๋ยว อ๋อ
เอา
ขยับได้แล้ว
โอเครอฮะไม่ใช่กระโดดไปรอนะนี่เราเอาถาดรอนี่ยืน
โอ้ยเอาขยับขยับสิ
เฮ้ยเฮ้ย มาเร็วๆขึ้นกระเช้ามาเลยขึ้นกระเช้ามาเลยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยขึ้นจ้า
จะขานเอ้ยจะกิ้งออกมาทำไมอ่ะจะขาน
มันไม่กิ้งมันกิ้งเอาไว้เอง
เดี๋ยวประชานรอละเอาถาดมารอเอาถาดมารอ
กำลังควบคุมไข่เราควบคุมไม่ได้
โอเค ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกอย่ากระแทกแรงดิอย่ากระแทกแรงเดี๋ยวแตกไข่มันบอบบางนะฮะ
ปอก ปอก เฮ้ยเย้าขยับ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 
เอาดิ ก็โยกกันดิก็โยกกันดิ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง มาดีอะมาดีอะเฮ้ยทำไมมันยืดออกมางั้นนะ เออมันมา
เอ๊มาแล้ว
มาเดี๋ยว
เอา เดี๋ยวไข่แตก
เดินซะแรง เอา
แตกได้ไง
อีกทีอีกทีมาพระชาเป็นคนเป็นพระชาเฮ้ยพระชาอะไรจะไปไกลกว่าฮะ
มันจะรอดไหมวะ ไข่แตกขอโทษไข่ผิดเอง ไข่ไปชนหน้าอก
จู่ๆอ่ะมาโดดฟับนี่นี่ไงดู นี่ เปลี่ยนสักอย่างโดดแบบเฮ้ยเฮ้ย
ไข่แตก
ขอโทษ
เป็นคนบ้างเป็นคนบ้าง
มาพระชาไปไข่บ้าเอา
I am alright
เหมือนจะง่าย
เหมือนจะง่ายแต่มันก็ยาก
โอเคไปแล้วไปเลยดึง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 พระชาไปไข่พระชาไปไข่
โอเค ดิวดิว
โอเค อย่าพาเราไปเจ็บตัวนะอย่าพาเราจะ
นายเป็นไข่เชื่อใจเราได้
อย่ามาดีอะมาดีอะมาดีอะ
เฮ้อ
นี่ดีดีเฮ้ย
โอ้ย
ระวังอะ
ฮึบ
ดีเฮ้ยมันกระจอกหน่อยนึงเฮ้ยอย่ากระจอกอย่าไปแรงอย่าไปแรงนี่แบบนี้นี่หลักฟิสิกส์ต้องมาก่อนนะ
ฮึบ เฮ้ย
หลักฟิสิกส์การโยกไข่ได้ดีมากเลยโอเคโอเคเอาเราใส่เราใส่โหลดนะโหลดให้เต็ม
ฮึบ อ่า
100% นี่เอาอันนี้กิ้งเหรอกิ้งอย่างเงี้ยเหรอเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอกระเช้ามันมีต้องเก็บถาดก่อนนะก่อนจะกระโดดไปกดเก็บถาดก่อนมันจะมีปุ่มนึงปุ่มกดเก็บถาดอ่ะลูก
เอา ไป กดเลยนะ
นั่นแหละถึงจะกระโดดเกาะได้นะเพราะเราถือถาดอยู่โอเคพระชาไปแล้วพระชาขึ้นกระเช้ารอแล้ว
ฮึบ
<laughs> เพื่อนรอคิวเพื่อนรอคิวอะ
รอรอขายไข่
รอไข่อ่ะเฮ้ยขึ้นกระเช้าสนุกอ่ะโอเค
ว้า
นี่เอาจับนะมาแล้วมาแล้ว
ว้า
เบาๆเบาๆไม่ใช่ทางนั้นไม่ใช่ทางนั้นไม่ใช่นะโอเคกระโดดขึ้นโอเคค่อยๆค่อยๆค่อยๆอย่าเบาๆเบาๆโอเคไปเลยฮะไปเลย
เอา อึ๊บ อึ๊บ
ดีฮะมาดีติดเดี๋ยวติดโอเคโดดแล้ว
อึ๊บ
ดีดีโอ้โห ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยไปไกลกว่าพระชาอีกกระโดดนะจังหวะนี้กระโดดเฮ้ย้เฮ้ยเฮ้ย
โอ ไข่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 
ไข่มันร่อนโอ้ยอ๋อถาดวางโอเคขึ้นกระเช้าอีกแล้วอ่ะไปแล้วนะไปแล้วนะพระชากิ้งรอนะเนี่ยโอเคพระชาไปรอแล้วนะพระชาไปรอแล้วนะอย่าลืมเก็บถาดก่อนนะโอเคฮะ
อุ๊ย เอาแล้วทำไงอ่ะ
เอาไปไงอ่ะเอาแล้วบัดบีอ๋อต้องกดให้มันลงมาเปล่าอ๋อพระชาแน่เลยพระชาต้องกดแน่เลยนะเฮ้ยไข่มีบทบาทด้วยเหรอเดี๋ยวนะ
อืม <laughs> มีบทบาทซะด้วย
เฮ้ยไข่มีบทบาทเดี๋ยวนะกดตึงตึงกดยาได้ยังอ่ะ
ยังไม่ลงมาเลย
เดี๋ยวนะปุ่มสีแดงอ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจพระชาต้องเป็นคนกดนี่พระชาต้องเป็นคนกดมาแล้วมาแล้วโยกมาแล้วแล้วโอเครอโอเคเดี๋ยวพระชากดอีกปุ่มหนึ่งปุ่มแดงโอเคเดี๋ยวเป็นไข่กิ้งลำบาก
มาเร็วเร็ว โอเค
โอเคโอเคโอเคไปแล้ว
<laughs>
ไปเลยครับ
โอ้ไข่ก็มีบทบาทแล้วเนี่ยเพิ่งรู้
ไข่ก็มีบทบาทนะโอเค อึ๊บเอ้อุ้ยหล่นไม่แตกเลยเฮ้ยโทษ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
อุ้ยดีนะมารอทันแต่ก็กิ้งซะเร็วเนี่ยมาเลยครับไปเลยมาดีอะนี่เฮ้ยเฮ้ยถอยหลังก่อนแล้วโดดแล้วโดดดีดีดีมาดี
ฮึบ ไม่ก็
ไปโดดได้ดีนะเฮ้ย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 เราไปไงต่อไปไงต่อเฮ้ยนี่ไงข้างๆนี่ไงเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ไข่แตกไม่
ไม่ มาไม่ใช่เป็นคนเราไม่ใช่เฮ้ยแต่มาเฮ้ยแบบนี้เราไปไกลอยู่อะแบบนี้เราไปไกลอยู่นะ
โอ้สาไปไกลแล้วว่ะ
รู้หลักแล้วโอเคต้องค่อยๆไปฮะใจร้อนไม่ได้ฮะ
<laughs>
จะใจร้อนไม่ได้นะต้องค่อย
มาเราเป็นไข่เรามีบทบาทเราเป็นพระเอก
ๆเนี่ยเราต้องค่อยๆไปฮะ
เราเป็นพระเอ้ย
เฮ้ยรู้หลักแล้วรู้หลักต้องให้เวลามันนี่ต้องกระโดดไปปุ๊บต้องให้เวลามันเซ็ตตัวนิดนึง
แจ๊ดแจ๊ด
ให้เวลามันเซ็ตตัวนิดนึงดีเฮ้ยเพื่อนจะรีบไปไหนเดี๋ยวก็ตายหรอกนั่นไงพูดปุ๊บตายปั๊บพูดปั๊บปั๊บตายปุ๊บปุ๊บ
อืม <laughs>
<laughs> จะรีบไปไหนกันล่ะเฮ้ย
นายเกย์อย่าเพิ่งรีบสิ
จะรีบไปไหนกันล่ะเฮ้ย
เอาขยับไม่ได้เอา
อ๋อได้ไหม
ติดเอาติดไข่เอาติดไข่เอา
อ๋ อ ติดไข่ ที่มาของคำว่าติดไข่
อ๋อนี่
โอเคมาเลยพระชาเอาถาดรองพระชารอพี่กระเช้ามาเลยฮะไข่มีบทบาทแล้ว
อุ้ยไป
มาเลยฮะมาเลยฮะ
เดี๋ยวกิ้งออกมาสิ
เลยฮะมาเลยฮะ
เออ
ทะลุกระเช้ามาเลย
ไข่มีบทบาท
มุมมองกล้องพระชาแบบว่าทะลุกระเช้าเลยพอดีกระเช้า
ไปเปิดสิเปิดสิ
เลยฮะกิ้งมาเลยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าว
เฮ้ย
อีกแล้ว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 
เฮ้ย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 โอ้โห
อย่า
มันหมิ่นน่ะพัดบีลงมาแบบหมิ่นน่ะ
เพราะฉันเอาออกอีกนิดนึงเอาออกเอา
อ๋อ ได้มา
ให้มันแบบพอดีพอดีอ่ะ
อ๋อได้
แบบจุดขมิน
มันหมิ่นเมไปหน่อยอะมันหมิ่นเมไปหน่อย
มันมีหลายด่านเลยอ่ะที่เรายังไม่ได้ไปอ่ะ
นี่ เอาเหรอนี่แบบแรกก็จะไม่รอดแล้วจะมีหลายด่านอีกเหรอโอ้
เออ เออ มันมีอีกด่านหนึ่งนะ
เออเออ
โอ้ my god
เออเออเออ เออ
ไข่ไม่ไหวแล้ว
แค่ไม่ไหวแล้ว โอเคมา
แม้แต่ตรงนี้ไข่ยังไม่รอดเลย
ปั๊บ โอเค มาแล้วมาแล้วโอเครอฮะรออาจารย์ตั้งหลักก่อนเอาดีๆเอ้ยหันทางไหนหันดีๆเดี๋ยว
กิ้งรอ เออ
หันดีๆเดี๋ยวเฮ้ยหันดีๆ อ๋อมันใกล้ไปใกล้ไปเดี๋ยวไข่จะลำบากโอเค
ไข่เร็วจะลำบาก
ไข่จะลำบากไข่จะลำบาก ไข่โอเคไข่รีบมา
เฮ้ยเอ้ย
นี่ perfect perfect นะ
เออ
perfect นี่ดูการโดด
เอ้ยเอ้ยเอ้
นี่มีการโดดให้เซ็ตตัวก่อนด้วย
ยโอ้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 ยเนี่ยกันเลย
นี่ ดี
มาแล้วไข่มีบทบาทแล้ว
เฮ้ยมาถึงตรงนี้แล้ว แน่นอนสบายสบา
โอ้ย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 เนี่ยกันเลยโอ้ย
ย รอไข่มีบทบาทรอกระเช้าแป๊บหนึ่งอะรอกระเช้าแป๊บหนึ่งเอ้าพวกล่วงไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้า
โอ้ยเนี่ย
ไข่ระวังตกนะฮะอย่ากิ้งมั่วนะ
โอ้ย ไปดิ
ดีดี
ไข่มีหน้าตาด้วย
ไข่ ไข่ลอยออกนอกกระเช้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอู้เนี่ยกันเลย
เดี๋ยว อะไรฮะ เหยียบปุ่มสีอันนี้ก่อนนะสีน้ำเงินก่อนนะไปดีไปดีไปดีเหยียบนิ่งๆก่อนนะพร้อมแล้วบอกนะพร้อม
ไป ไป
อย่าหลอกกันนะโอเคไหมเอ้า จะดึงกลับทำไมอ่ะ
เอา ไม่ได้กลับเอาขยับไม่ได้
เอาค่อยๆค่อยๆไข่ก็บังคับขยาก
ไข่ ขยับ
จะได้ลงไหมวันเนี้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอา
โอ้ยไข่ลำบากจริงๆ
เกิดเป็นไข่นี่ยากเย็นแสนเข็ญ
โอ้ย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 
โอ้ย โอ้ยจะได้ไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้แล้วได้แล้ว
โอ้ย คนรอใจจะขาดแล้วเลยฮะ
เอา ส่งแล้วเนี่ย
ให้ไฟมันขึ้นให้ไฟมันขึ้นนะได้ไหม
ส่งแล้วเนี่ย ฮึ บ
ปึ๊บปึ๊บ
yes
ไปได้หรือยังไปยังไปแล้วนะเอาเยอะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
<laughs> อย่าหลอกกันนะอย่าหลอกกันนะโอเค
อึ๊บ โอ้ยลำบากโอ้ยลำบาก
โอ้ยเอามันติดโอเค
เป็นไข่นี่ก็ลำบากเหมือนกันเนี่ย
<laughs> มาเลยฮะเดี๋ยวนะประชารอก่อนนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะประชารอก่อน โอเคมารอแล้วรอแล้ว
โอเค
กินไปได้เลยนี่มาเลยฮะ <laughs> ค่อยๆมา
เออ
นี่ค่อยๆ
เป็นไข่ก็ลำบากอย่างนี้นี่เอง
เกิดเป็นไข่ก็มีบทบาทนะ
เออ
เกิดเป็นไข่ก็มีบทบาทมาเลยฮะนี่สบายอยู่แล้ว
โอ้
ฮึบ
ฉันเป็นไข่โอ้ย
โอเค โอ้ต้องค่อยๆไปฮะ
จะเป็นไข่ที่น่ารักเอ้
โอ้ยโอ้โอ้
ย
ดี
เว้
ดีดีดี
ย
นี่ไงเอ้
เออเรา
ยหุ้ยมาไกลเนี่ยมาไกลแล้วเนี่ย
พันมีสงสัยอ่ะทำไมเราไม่ใส่ตะกร้าไว้อ่ะ
เออ ไม่ใส่กระต้าไว้ เฮ้ยหมูอ่ะเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหไปไงก่อนโอ้ฮึบ
กระโดดไปเลยเออเวอร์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 
ฮึบ เฮ้ย
แต่
อุ้ยโดดยังไงอ่ะอันนี้ยากอ่ะ
ลองพันมีล้อง
โอ เอาพะมีลองนะพะมีลองนะไปไปไป อ๋อมันต้องใช้ถาดนั่นแหละในการก่อคิดว่าแต่จะขึ้นยังไงอ่ะ
แต่ไข่อะดิ
เออ
แต่ไข่อะดิ
ไข่จะร่วงไหมอ่ะพะมีลองดูเผื่อพะมีได้ผ่านตรงนั้นให้ได้ซะก่อนละก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะ อะไรฮะนี่เซียนน่ะติดว่าแล้วอุ้ยเกือบ
ฮึบ เกือบ
มาดีมาดี
อุ๊บ
ดีอย่าใจร้อนอย่าใจร้อนให้ไข่พ่อชาญเซ็ตตัวก่อน
โอ้
ไข่พ่อชาญไข่พ่อชาญแต้ก
โอ ไก่แตกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อีกทีไหมเป็นคนอีกทีไหม
ตะกี้พลาดเออตะกี้พลาดตะกี้พลาดเออนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวจิ๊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 
แก้ตัวมา เอาไป
นิดเดียว
ไข่แตก
ไข่แตกผุยผงเลย
เอาไป ไปเลยครับไปเลยฮะ ปึ๊บดีฮะ
เฮ้อ เฮ้อ
ดีฮะ
เฮ้อเออ
ปึ๊บโอเคโอเค ดีฮะดี
เออ
ดี ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออ อึ๊บ
ดีดีมาดีฮะนี่
อึ๊บ
โอ้แบบเซียนอ่ะบอกเลยบอกว่าเซียน
เว้ยอย่าชนดิ
โคตรเซียนอ่ะ ไข่
เอา เออเออ
พ่อจันตาย
เออ
เฮียเอ้าทำไมไข่แตก
ต้น เป็นอะไรตาย
รถสตาร์ทไม่ติด
<laughs>
เอาจริงดิ
ทำไมมันตายอ่ะตะเกีย
เฮ้ยอุตส่าห์ไปตั้งไกลแล้วอ่ะ
เว้ย
ใจเย็นใจเย็น
ไข่ไข่ไข่
ดูแลไข่พ่อชานให้ดีอ่ะ
เว้ยเว้ย เว้ยเว้ยเว้ย
ฮึบ
เอ้ยนี่ไง
ฮึบนี่
เว้ย
ดีดี ดีมาดีโอเค
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยี
ดีดีด
เออ
โอ้โหไม่รอด
ที่เดิมเลย
โอเคมาพระเจ้าเป็นคนมา
โอ้เป็นใครยังยากเลย <laughs> เป็นคนจะขนาด
มาสุดท้ายมาครั้งสุดท้ายมาเราดูซิว่าเราจะไปไกลขนาดไหนเรามาเราต้องตั้งใจเลยฮะเราต้องตั้งใจมา
แค่จุดเริ่มต้นเองนะ
ดูอันนี้แค่จุดเริ่มต้นเพียงจุดเริ่มต้นเราก็เสียวได้นี่
จุดเริ่มต้น
ที่เราหวาดเสียวได้เราหวาดเราต้องตั้งใจรอบเนี้ย
Oh my god
เราต้อง
โอ้ย
ดูความตั้งใจนี่คนต้องเห็นความตั้งใจของเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเนียวก็ได้โอ้ยเอามาแล้ว
โอเค มา อ้าวพอดีไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ยอันนี้มาแล้วมาพอดีเลย
ไปแล้ว
ฉันเป็นไข่มีบทบาท
เฮ้ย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 เอาอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะ
What? ค่อยๆไป เอาติดไหลอ่ะ
โอ้ยไม่รอดอ่ะ โอเคฮะโอ้โหไม่รอดด่านแรก
โอเค สุด โอ้โหไม่รอดเลย
แต่เราก็ไปได้ไกลระดับหนึ่งอยู่นะโอเคฮะ
ก็ถือว่าไกลนะ
ไกลไหม สำหรับคนอื่นอาจจะคิดว่าไม่ไกลของเราไกลแล้วโอเค
ไกล แค่นี้ก็
ไข่แตกซะก่อน โอเคฮะถ้าใครชอบแบบนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะวันนี้เราสองคนต้องไปแล้วนะฮะบ๊ายบายเย่เย่ไข่แตกเย่
ชานเกมเมอร์